ตัวผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับสเก็ตบอร์ดเครื่องตัวนี้ครับวันนี้ผมก็จะมาหยุดสเก็ตบอร์ดตัวนี้ให้ได้นะครับ ว่าสเก็ตบอร์ดของผมมันสามารถหยุดอันไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกัน เริ่มจากตรงนี้นะครับ ผมจำได้ผมเก็บของไว้ตรงนี้ ยางมะตอยครับ <coughs> นั่นแหละยางมะตอยจะหยุดได้ไหมเนี่ยหยิบได้จริงเนี่ย หยิบได้จริงเนี่ยครับ เนี่ยเก็บไว้เนี่ย คือเก็บไว้ทำหลุมอะไรแบบนี้หลุมมันมีหลุมไงก็เลยเก็บยางมะตอยมาฝังมันก็ไม่ได้ลึกน้ำเนี่ยไม่ได้ลึกเลย เนี่ยไม่ได้ลึกเท่าไหร่หรอกครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า ยางมะตอยนี้จะสามารถหยุดได้ไหมครับ มาไว้ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมเล่นก็ต้องเก็บด้วยนะเดี๋ยวมีรถมาจอดครับ อันนี้อยู่ในลานจอดรถนะ ลานจอดรถบ้านผมเนี่ยนะครับ นี่เป็นกอง ผมจะใช้เยอะๆนะครับ เพื่อจะหยุดให้ได้นะครับ ประมาณนี้แหละเดี๋ยวหมด <laughs> หยอกครับทุกคนเนี่ยประมาณนี้มันไม่พอ ต้องหาเพิ่มเนี่ยตรงเนี้ยจำได้มันเยอะแต่ตรง รถพี่ผมเนี่ยครับตรงแถวรถพี่ผมเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย มันก็ยังมีอยู่ ก็มาเก็บจากตรงเนี้ยแหละ เอาไว้ตรงนี้ ตอนนี้เป็นช่วงเวลากี่โมง 16:28 น.ขอโทษนะเมื่อกี้มือบังมาดูกันว่าจะหยุดได้ไหมมันจะหยุดได้ไหม พูดไม่ค่อยชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ มาลงแดดตรงนั้นพร้อม ว่า หยุดไม่ได้ครับ เห็นไหม แดดก็บังยังเลยเนี่ยครับ เนี่ยหยุดไม่ได้ ยังแบะผมเหยียบโดนเปล่าเหยียบโดนนั่นแหละพอล้อมันโดนแล้วอ่ะ ขนผมขนก่อนเอาเคลียร์ก่อนเคลียร์ให้กลับมาที่เดิมก่อน ยางมะตอยบ้านผมก็ดีนะครับ มันหยิบได้ด้วย แต่ถ้าเป็นยางมะตอยอย่างเงี้ยเนี่ยหยิบไม่ได้ มันแข็งไปแล้วไง อันนี้มันยางมะตอยตรงจอดรถผมนะมันเป็นปูน มันเป็นยางมะตอยเป็นปูนนั่นแหละครับมันก็จะมีบางส่วนที่มันผมไปแงะมันออกฮะถามว่าผม แงะออกว่าได้เหรอ เขาถามว่าเอ๊ะทำไมคนนี้มันงัดออกได้เนี่ยไม่ใช่ผมพูดเล่นๆผมพูดเล่น ผมเอาที่จริงผมไอ้นี่ พอดีมันมีส่วนที่มันแบบว่าโดนไอ้นี่ไงโดนอะไรนะ โดนไอ้นี่ครับมันมีบางส่วนนั่นแหละ ต่อไปนะครับผมก็จะไปทดลองขวดน้ำดู ลองขวดน้ำกันนะครับ หาขวดน้ำก่อน หาขวดน้ำก่อนสเก็ตบอร์ดก็ทิ้งไว้ก่อน หาขวดน้ำ ขวดน้ำบ้านผมเนี่ยแหละครับ หาขวดน้ำในตู้เย็นไม่มีเลยครับขวดน้ำไม่มีในตู้เย็น ไม่มีขวดน้ำเราจะทำยังไง ลองปากกาไหมทุกคนเนี่ยลองปากกาไหม จำได้มีปากกาอยู่ทุกคน มีปากกาอยู่นี่ตรงนี้ ปากกาอยู่ตรงนี้ ทุกคนเนี่ยครับปากกาเนี่ยปากกาชัดเจนเนี่ย เนี่ยครับปากกาชัดเจนเลยมาผมจะมาลองดูนะครับจะวางปากกาไว้ตรงนี้ว่าจะเป็นยังไง แล้วผมก็จะขับสเก็ตบอร์ดมาเหยียบนะครับว่าจะเป็นยังไงถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ มา10วัตถุที่มันหยุดได้ครับ10วัตถุที่มันหยุดได้นั่นแหละครับ ตอนนี้คลิปบางคลิปก็จะมาแค่วันละ3คลิปนะครับ2วันก็ หยุดได้ไหม หยุดได้ไหม ไม่ได้ครับมา อัน challenge ต่อไปครับ ตึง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  มาลองดูว่าอันมันจะสามารถหยุดสเก็ตบอร์ดอันไหนได้นะครับก็คือเอาอันนี้ขูดพื้นนะครับแล้วมันจะสามารถหยุดได้ไหม ไปดูกัน Let's go มาแล้วครับ เนี่ย ดูนะครับ มาพร้อมนะครับ เรามาพร้อมกันเลยเริ่มเลย challenge ต่อไป challenge ที่3เอ้ย challenge ที่2จะหยุดได้ไหม นี่เอาปากกาขูดจริงๆนะเนี่ย นี่ด้านหน้าด้านหน้าหยุดหยุด มันคืออย่าไปทำตามครับ คือจริงเราใช้เท้าเบรกก็ได้นะครับเอารองเท้าขูดก็ได้นะครับ หรือที่เราก็แค่ยืนมันก็เบรกนะครับแต่อย่าไปทำตามผมนะเกือบไปดิ ปากกามันที่จริงมันเบรกไม่ได้จริงครับ ย้อนกลับไปดูได้เลย ผมดีนะผมนั่งหลังสุดเลยดีนะไม่กระเด็นออกไป อย่าไปทำตามนะครับอย่าไปทำตาม มันเจ็บ มันเจ็บครับ แต่ถ้าแบบว่า ถ้าผมแบบว่าไอ้นี่เฉยๆครับก็ทำคอนเทนต์ให้สนุกกันเฉยๆดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ มา ถ้าผมชนไอ้กงนั่นผมตาย เอ้ยทุกคนเนี่ยปากกาเบรกเนี่ย เอ้ย โอ้โห กล้องเข้าเลย <laughs> คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปยาวมั้ง มา challenge ที่3ครับผมจะใช้2มือในการจับปากกา ผมถือโทรศัพท์มาจากไอ้นี่ได้ไง ว่าแต่ผมจะหาของตรงไหนก่อน เอ้ย ผมมีวิธีและมี challenge ใหม่ครับ คือผมต้อง เขียนตรงนั้นไหมครับ คือถ้าผมเบรกแล้วมันชนอันนั้นนะผมจะ แพ้ครับท่านผู้ชมผมจะแพ้เลย ผมจะแพ้ ไอ้ผมจะแพ้นะครับถ้าผมชนตรงนั้นน่ะ เนี่ยถ้าผมชนตรงเนี้ย เนี่ยถ้าผมชนตรงเนี้ยครับ challenge ที่3ไม่ผ่านครับ challenge ที่3ไม่ผ่าน มาดูครับ challenge ที่4ครับ คือผมห้ามชนน้ำตรงนี้นะครับถ้าผมชนน้ำนี่ก็คือแพ้เลย ชนน้ำนี่คือแพ้เลยครับ คือผมต้องกระโดดออกมาให้ทันก่อนนะครับนี่ผมนั่งอยู่บนสเก็ตบอร์ดจริงๆเลยนะเนี่ย นั่งอยู่สเก็ตบอร์ดแต่ผมก็เอามือจับไว้ ดูนะครับถังน้ำอยู่นู่นครับกระโดดกระโดด โอ้โหสเก็ตบอร์ดเกือบไปนิดเดียว มา รอบที่2ครับว่าจะรอดไหม จะรอดเหมือนคราวหนึ่งไหม โอ้ อลังการงานสร้างเดี๋ยวผมให้ทำให้ดูอีกทีนะครับเผื่อทุกคนจะไม่เห็น3 2 1ไม่หูอลังการงานสร้างมาก อ่ะผมหันกล้องมาทำนี้ทำเพื่ออะไรเนี่ยเอาใหม่เผื่อยังไม่เห็น น้ำก็ปกติ น้ำมันเล็กก็แหละมันชนมันไม่ค่อยจะกระเด็นออกหรอก อีกทีมาเดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นแล้วครั้งนี้ทุกคนจะเห็น นี่หูอลังการงานสร้างมากครับ อันที่4ครับโอ้โหสเก็ตบอร์ดผมเปียกจะนั่งได้ไหมเนี่ย ผมยืนเอาก็ได้ ก็คือผมห้ามลงจากสเก็ตบอร์ดอันนี้นะครับจนกว่าผมจะวนรอบตรงนี้ได้1ที มาต่อนะครับผมจะถ้าผมหล่นจากสเก็ตบอร์ดแล้วผมยืนอยู่คือผมตายเอ๊ะไม่ตายหรอกผมแพ้ ถ้าผมกระโดดหลบจากตรงนั้นไม่ทัน นี่ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย